สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่นแยกแผงนะครับ ที่ ฟาร์มเลี้ยงหมูนะครับ แถวอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นบ่อ บำบัดน้ำนะครับ มีการติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะให้น้ำสะอาดเติมออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ ติดตั้งไปทั้งหมดในบ่อนี้สามชุดนะครับ นู่นนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็ นู่นนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ โดยใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ช่วย ประหยัดค่าไฟนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยสักบาทเดียวนะครับ หรือค่าไฟศูนย์บาทนะครับ กังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับ ค่าไฟศูนย์บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อเราได้นะครับ เรารับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ยินดีให้บริการครับ